ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MightyX minecraft กันอีกเช่นเคย หลังจากที่แล้วที่ผมหนีมา ผมเปลี่ยน mod แล้วนะ กลายเป็น mod นี้ นะ mod นี้มันน่ารัก ผมไม่ได้ซื้อมานะคะ มันฟรี มันมีฟรีอยู่ ทุกคนอย่าไปลืมโหลด ผมเคยบอก เอ้ย ไม่ใช่ ผมเคยรีวิว mod ไปแล้ว แต่สัตว์เยอะมาก นับไม่ถูกว่ามีกี่อัน เต่าล่ะ เต่าผมหายนะฮะ ผมเลี้ยงเต่าไว้มันหาย ช้างผมมีตัวเดียวเพราะผมออกไปจับมาตัวเดียว นู่นนะฮะ ทางนู้นจะเป็นเหมือนช้างเยอะมากแถวนั้นช้างเยอะมาก ผมจับมาตัวเดียวนะฮะ วันนี้เราก็จะไปออกหาช้างอีกตัวหนึ่ง แต่เรามีอานแล้ว อีกอย่างหนึ่งเราต้องมีข้าวนะฮะ ข้าวอยู่ในตัวช้างของผม มีข้าวจะจับช้างได้ไวมากขึ้น ผมเก็บ มันเป็นไข่นะฮะ เก็บไว้ในตัวช้าง เพราะว่าจะสปอนเอา เพราะว่ามันไม่สปอน เราจะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับ คือมันอยู่ฝั่งตรงข้าม ที่ต้องมีเลยก็คือพวกที่ใช้ โอ้ย ก็ตก ก็ตกแล้วขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย เราก็ต้องข้ามสะพานได้ไปเลยครับ คนพวกฆ่ากันเดินนะ เดี๋ยวปรับสภาพอากาศก่อน ทางไหน ผมลืมมันอยู่ทางนู้นนี่นะ ผมเป็นผิด โอ้โห ครับ โอ้โห ได้มันฝรั่งเจ๋ง ตรงนู้นนะฮะ เราจะออกไปจับมันมาเพิ่ม จริงๆ แค่ขึ้นขี่มัน มันก็เชื่องแล้วนะครับ ทางไหนนะ ถูกแล้วฮะ ทางนู้นอะ ผมมั่วตัวอีกแล้ว ต้องรีบไป เดี๋ยวช้างมันตื่นตัวนะ ช้างมันตื่นจะวิ่งกระทืบเราแน่ มันไม่วิ่งกระทืบหรอกครับ เราจะไปรอดูก่อน ต้องดูก่อนว่าอยู่หรือเปล่า อยู่หลังนี่เหรอ ไม่ใช่ อยู่หลังเขานี่เหรอ เอ้า มันอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย เอ้า แล้วช้างอยู่ตรงไหนวะ ฉันนะมาปล่อยไว้ตรงนี้ ผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ช้างผมอยู่ไหน ช้างอยู่ไหนเนี่ย ถึงขั้นว่าผมต้องตายแล้วกลับบ้านมาก่อน ผมจำได้ผมก็มาทางนี้นี่ ผมไม่รู้นะ ไปบ้าน แล้วช้างผมอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย มันอยู่เขานั้นแหละทุกคน หลักๆ นิดนึงนะครับ ก็มารอบหนึ่งแล้วมันก็หายไปไหนได้แล้วพวกช้าง ผมจำได้ผมมาวางไข่พวกมันไว้อยู่ อ้าว อยู่ฝั่งนี้แล้วผมอะไรไปฝั่งนู้นนะ ตัวไหนดีอ่ะ นี่ไง อยู่ตัวเดียวน่าจะเป็นตัวผู้นะ โอ้ย โหดนี่หว่า นายโหดนี่ ไปขี่ตัวอื่นดีกว่า ตัวเล็กไง ตัวเล็ก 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 อ๋อ ไม่ได้ ขี่มันเครื่องดีกว่าเยอะ นายขี่ได้แล้ว เดี๋ยวจะปรับเป็นเวลาตอนเช้าเลย ตอนเที่ยงดีกว่า ตอนเที่ยง อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะ ช้างแอฟริกัน สามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะทุกคน โห อย่างเจ๋งแบบนี้ ช้างมอดนี้สามารถใส่อะไรได้นะ ใส่ได้แล้วนะ ผมจะแยกตัวเมียตัวผู้นะ เดี๋ยวมันวิ่งชนกัน กลุ่มเดียวกันก็ได้อยู่ นั่นตัวคือช้างตัวผู้ของผม เฮ้ย เอามันเข้าบ้านก่อน เอามันเข้าบ้าน ขึ้นไม่ได้อะ โอ้ย แหลก เอ้า อะไรอ่ะ ผมจะเอาช้างตัวผู้ออก จะไม่เอาช้างตัวเมียนะฮะ ผมตัวนี้นะเป็นตัวเมียนะฮะ ว่าสัตว์นี้ก็เยอะมากเลยชื่อว่าแอปออนเนทูล่าน่าจะลอกเลียนแบบมา จากของจริงที่มันเป็นตัวขายใน minecraft นะครับ ตัวขายใน minecraft มันชอบใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะ แถมก๊อปได้เหมือนมาก ไม่ใช่อะไรเขาอาจจะทำมาแบบเหมือนคนไม่มีอะไรไม่มีตังค์นะฮะ เนี่ยทำให้คนที่มันไม่มีตังค์ แบบผม <laughs> วันนี้ก็สัตว์เยอะจริง ทุกคนต้องไปลองโหลดดูนะครับ ก็ไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม ไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพราะผมคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนนะ บ๊ายบาย